ก็คือเวลาลูกค้าเข้ามาในเว็บไซต์ eBay แล้วมันเมื่อมีออเดอร์แล้ว เราจะมาเห็นใน Overview ด้านซ้ายมือนี้นะครับ แล้วก็ไปที่เมนู Order นะหรือถ้าเกิดใครมีการเลื่อนแท็บมาแล้วมันจะอยู่แถวๆนี้นะครับด้านขวามือตรงนี้ พอเข้ามาที่เมนู Order แล้วไปดูสินค้าตัวเองที่ขายได้แล้วนะฮะก็ มาตรง ด้านซ้ายมือ นะจะมี เมนูเด้งขึ้นมา1เมนูนะครับ ชื่อว่า Purchase และบริเวณตรง สามเหลี่ยมที่ซ่อนอยู่เนี่ยมันสามารถเปิดดูได้นะครับว่า มีเมนูอะไรซ่อนอยู่บ้าง ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นรูปถ่ายของสินค้าของท่านเองนะฮะ เมนูที่เราจะเห็นซ่อนอยู่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนตรง Purchase Shipping Label ตรงนี้ที่ผมกากบาทไว้เป็นเพราะว่ามันใช้ได้เฉพาะกับไปรษณีย์ของอเมริกันนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเป็นคนต่างชาติชาติอื่นเนี่ยใช้เมนูนี้ไม่ได้ โดยกดคลิกเข้าไปแล้ว มันก็จะมีตัวเลือกย่อยๆขึ้นมาแบบนี้นะฮะ อย่างข้อหนึ่งครับ Read Feedback หมายถึงอะไร ก็คือเป็นการให้คะแนนลูกค้าถ้าเขาซื้อของเรา นะครับ ถ้าเขาซื้อของเราแล้ว แล้วเราก็ อยากจะ ให้คำนิยมเขาก็กดตรงนี้เลยนะครับ เมนูนี้ครับ Read Feedback ก็คือเข้ามาเราก็จะเห็นนะฮะว่ามันจะมีเขียนข้างล่างตรงนี้นะครับ เป็น use store default feedback ก็คือ use store feedback ก็คือ feedback ที่ eBay เขามีให้เป็น template อยู่แล้ว หรือถ้าเกิดเรามองว่าไม่ชอบเราก็มาพิมพ์เองได้นะครับ นี่คือกรณีที่เราเป็นคนขายและลูกค้าซื้อของเราและจ่ายเงินเรามาแล้วนะฮะ Add tracking number นะครับ เมนู add tracking number ก็เมนูนี้คือเมนูที่เกี่ยวข้องกับ การใส่ tracking number นะครับ ก็คือนักเรียนก็เอาเลขที่ได้รับจากไปรษณีย์เนี่ยมาใส่ติดกันได้เลยครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะ เช่น LX 123456789 TH อะไรพวกนี้ แล้วก็พิมพ์ TH ตรงนี้ไปมันจะมี Thailand Post ขึ้นมา เราก็กดเข้าไปเลย แล้วกดตรงนี้ครับ Save and Continue นะฮะ ต่อไปครับเมนูที่ชื่อว่า Print Packing Slip and More กรณีถ้ามีปรินเตอร์นะครับ ก็ใช้เมนูนี้ ถ้าไม่มีปรินเตอร์ให้ลงมาที่ View Order Detail นะครับ เราพูดถึงเมนูที่ 3 ก่อนคือ Print Packing and Slip and More นะฮะ พอเราเข้ามาตรงนี้แล้วนะฮะ คือตรง print แล้วเนี่ย เราก็จะเห็น มีข้อมูลขึ้นมานะฮะ ว่าข้อมูลนั้นคืออะไร เราก็กดตรงเครื่องหมาย ตรงนี้ฮะ เครื่องหมายกดเครื่องหมายถูกลงมานะครับ มันก็จะมีการดึงข้อมูลลงมา ที่ด้านล่างซ้ายจะเป็นโฟลเดอร์ นะครับ แล้วเราก็มากดตรงสามเหลี่ยม แล้วกดแสดงในโฟลเดอร์หรือโชว์ในโฟลเดอร์ต่างๆนะครับ เราก็จะเข้ามาเจอข้อมูลสินค้านั้นๆนะครับ ว่าสินค้านั้นๆคืออะไร เราก็ได้เป็นสลิปมา ตรงนี้นักเรียนก็เอา ข้อมูลนี้ปริ้นออกมานะครับปริ้นมาสัก2ใบนะ ใบหนึ่งก็คือไปแปะในกล่องหรือซอง อีกใบหนึ่งเก็บไว้ส่วนตัวเรานะครับ โดยใน1ใบเนี่ยเราแบ่งเป็น3ส่วนนะครับ ก็คือส่วนของ ชื่อที่อยู่ลูกค้า ที่อยู่จากส่ง จากเราเอง และตรงนี้คือเป็นออเดอร์ ตรงนี้ที่ผม พลางไว้ตรงนี้เป็นรายละเอียดสินค้านั้นๆคืออะไรนะครับ ส่วนเมนูนี้ครับ เมนู print คูปองข้ามไปนะครับ ไม่ได้ใช้อะไรนะครับ เมนู mark as ship ก็คือหลังจากที่นักเรียนส่งของแล้วนะครับ มากด add tracking number นะฮะ ก็คือการใส่หมายเลขกำกับว่าเราเองอะ ส่งแล้วนะ มีหมายเลขอะไร เลือกบริการไปรษณีย์ไทย Courier นะครับ แล้วก็Thailand Post Courier นะ แต่ก็ตรงนี้ถ้ามันสถานภาพเป็น mark as ship แปลว่าให้เรากดลงไป มันจะกลายเป็น mark as not ship แต่ถ้าเกิดเราใส่ add tracking number ไปแล้ว มันสามารถเป็น mark not ship แล้ว แปลว่าระบบมันอัปเดตแล้วว่าส่งแล้วนั่นเองนะฮะ คือการส่งของแล้วเนี่ยไม่ใช่คุยลูกค้าธรรมดาครับ ต้องบอกระบบด้วย ต่อไปครับ cancel order เมนูนี้หมายถึงอะไร ก็คือการยกเลิกรายการขายไม่มีของส่งให้ลูกค้านั่นเองนะฮะ ส่วนเมนูนี้ครับ เมนูที่ 7 ชื่อ view payment detail เรามาดูเมนูนี้กันนะครับ เมนูนี้นะครับ เวลาเข้ามาแล้วนักเรียนก็จะเห็น ตรงนี้เป็นไม่ได้เป็นที่อยู่ของลูกค้านะ จะเป็นว่า eBay เขาหักค่าใช้จ่ายอะไรเราบ้างนะครับ อย่างเช่นค่าของเท่าไหร่ ค่าส่งเท่าไหร่ และมีค่าคอมมิชชั่นที่เกิดขึ้นเท่าไหร่ ตรงนี้ที่ผมทำลูกศรสีน้ำเงินขึ้นมาก็คือเป็นการบ่งชี้ว่า eBay หักค่าคอมมิชชั่นเราไปแล้วเนี่ย 21% ถ้านักเรียนจำได้นะครับ eBay หักเรา 21% Payoneer อีก 2-4% ผมเลยสอนว่า 25% จำได้ไหมครับ ถ้าอยากรู้รายละเอียดให้เรากดด้านขวามือครับ กดวิวตรงลูกศรสีแดงนะครับ กดวิวดูจะเห็นภาพต่อไปนี้พอกดวิวเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเห็นภาพประมาณนี้นะครับ คือภาพที่ มันขึ้นมาให้เราเห็นว่ามีอะไรบ้างนะครับ ทีนี้จอมันยาวนะ ผมทำเป็นสองภาพนะครับ แล้วก็ภาพนี้ครับเลื่อนลงมาจากภาพเมื่อกี้นะต่อเนื่องกันมาครับ ลงมาแล้วเนี่ย ตรงบริเวณนี้มันสามารถกดดูได้นะ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้แจกแจงก็คือมีเรื่องของค่าธรรมเนียมนะครับ ค่าธรรมเนียมว่าตอนนี้มีค่าธรรมเนียมเท่าไหร่บ้างนะครับ แล้วก็แจกแจงเป็นค่าหมวดสินค้า แล้วก็ค่าคนขายต่างชาตินะครับ แล้วก็แวต นะครับ ตรงนี้รวมกันแล้วนะครับ แล้วก็มีค่าติด 0.30 รวมกันแล้วเป็น 21.2 แต่เพียงเนี่ยอีก2จุด ถึง2ถึง4ดอลลาร์ 2-4% นะฮะ ที่ผมสอนไว้รวมกันเป็น 25% จำได้นะครับ เมื่อกี้มันยาวมันแสดงผลไม่หมดในจอเดียวกันนะครับ เมนูที่ต้องใช้งานต่อไปคือเมนูที่ชื่อว่า14 ครับ View Order Detail View Order Detail นะครับ มาลองดูกันว่ามันคืออะไรนะครับ เมนูนี้นะครับจะเหมาะกับคนที่ไม่มีปรินเตอร์นะครับ ก็คือเราสามารถกดเข้ามาดูได้เลยว่ารายละเอียดลูกค้าเป็นยังไงบ้าง โดยการกดตรงนี้เข้าไปนะฮะ มันจะมีเมนูงอกขึ้นมานะฮะพอกดไปแล้วนะครับ มันก็จะมีเมนูงอกขึ้นมาจากตรงนี้นะครับ ก็คือจะมี เมนูคล้ายๆกับหน้าแรกที่เราเจอตอนแรกๆเลยนะฮะก็คือจะมีเมนูซ่อนอยู่นะฮะ ก็ด้านซ้ายมือจะเป็นข้อมูลที่อยู่ลูกค้านะฮะตรงนี้ก็ที่อยู่ลูกค้านะครับ เราสามารถจะกด Copy ตรงนี้นะครับไปวางที่โน้ตวางที่ Microsoft Word แล้วก็ไปปริ้นที่หลังได้ถ้ามีปรินเตอร์นะครับ หรือถ้าไม่มีจริงๆก็เขียนมือได้เลยครับ เขียนมือบนหน้าซอง ลูกค้าบ้านอยู่ไหนรัฐอะไร เมืองอะไรรหัสไปรษณีย์อะไรนะครับ เบอร์โทรอะไร เราก็เขียนไปที่ซอง แต่ถ้าเกิดว่าใครมีปรินเตอร์ก็ใช้เมนูปรินเตอร์คือเมนูนี้ครับ Print and Pack Slip ถ้าไม่มีก็คือเลือกเมนูที่เลื่อนลงมาเมนูที่ 14 นะครับ เมนูที่ชื่อว่า Send Refund ตรงนี้มันจะเกิดขึ้นต่อเมื่อ คุณต้องการคืนเงินให้ลูกค้า เช่นไม่มีของ หรือลูกค้าท้วงติงมาว่า ไม่ได้รับของตามกำหนดเวลา แต่ตอนนี้ผมไม่แสดงให้ดูนะครับ เพราะมันไม่ได้เกิดเคสนั้นขึ้นมา คำว่า report buyer คืออะไร report buyer คือการที่เราจะมีการแจ้ง eBay ท้วงติงลูกค้านะครับเดี๋ยวมาลองดูกันนะ ว่าเมนูนี้คืออะไรเมนูที่ 12 นะครับ report buyer ครับเมนูนี้ก็คือเมนูที่กรณีลูกค้าที่มีปัญหากับเราหรือการส่งของหรือต่างๆนะครับ หรือสินค้ามีประเด็นเนี่ยเราก็ มาแจ้งได้ครับ report buyer นะครับว่าลูกค้ามีความไม่พึงพอใจยังไง หรือเราไม่พอใจลูกค้ายังไง ก็มาเลือกได้ตามนี้นะครับ พอเลือกตามหัวข้อที่ต้องการแล้วก็มาเลือก submit นะครับ แล้วก็ เมนูที่ชื่อ relist เมนูที่ 9 นี้ครับ คือเมนูที่เราจะเอาของชิ้นเดิมขึ้นขายซ้ำแต่ว่าอย่าเพิ่งขึ้นขายซ้ำนะครับ ถ้ายังไม่ได้ส่งของ ส่วน Sell Similar นี้คือการคัดสำเนารายการนี้ไปสร้างรายการใหม่ทำได้เลย ข้อแตกต่างระหว่าง Relist กับ Sell Similar นะครับ Relist เนี้ยจะต้องให้ของชิ้นนั้นส่งก่อน และมาแจ้งระบบในคำว่า Mark as Ship ด้วย และรอสัก 1-2 วัน แล้วค่อยกด Relist เพื่อเอาขึ้นขายซ้ำ เมนูนี้จะได้รับการสะสมประวัติการขายด้วย เช่นมีการโชว์ว่า 1 โซ 2 โซ แต่ Sell Similar นั้นคือคนละรายการกัน เป็นการสร้างรายการแตกหน่อขึ้นมา สามารถสร้างได้เลยหลังจากขายเสร็จแล้ว เช่นจะขายคนเดิมซ้ำ และส่งทีเดียวกัน หรือจะขายคนอื่น ที่เรามีของไปเร่ขายได้นะครับ โดยที่ไม่มีผลโดน eBay พิจารณาว่าเราเอาของมาเร่ขายซ้ำนั่นเองนะฮะ แตกต่างกันนะ Relist คือเอาชิ้นเดิมขึ้นขายซ้ำเลย กับอันนี้คือการ Sell ก็คือการแตกหน่อขึ้นมาทำรายการคล้ายๆกันและขึ้นขายใหม่นะครับ ประมาณนี้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้นะครับ ก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ ว่าเมนูต่างๆนั้นก็ใช้งานตามประเภทของมัน ซึ่งมันอาจจะเรียงลำดับไม่ค่อยถูกต้องนะ คือจริงๆแล้วเวลาส่งของเสร็จแล้วมันควรจะเป็นเมนูที่ชื่อว่า print ขึ้นมาก่อน หรือ view order detail ขึ้นมาก่อน แต่มันเป็นการให้เราคะแนนก่อน ซึ่งมันอาจจะดู ขัดแย้งกับความเป็นจริงนิดนึง แต่ว่าก็ใช้งานได้นะครับ ขอให้นักเรียนทุกคน ลงขายสินค้าและขายออกในเร็ววันนะครับ จะได้มาเจอเมนูนี้กัน ส่วนใครที่ยังไม่เจอเมนูนี้ก็สู้ๆนะครับ สู้ต่อไป